ล่าสุด กรีนอัษฎาพร ถูกหนุ่มรุ่นพ่อปฏิเสธหมั้น หากย้อนกลับไปกลายเป็นประเด็นร้อนไปแล้วกับจุดจบความรัก 4 ปีของคนที่ไม่เคยบอกว่าเป็นแฟนกัน ทางเราจะพาไปย้อนดูเส้นทางความสัมพันธ์ของทั้งคู่กัน ความรักของกรีนเคลลี่ เริ่มเมื่อฝ่ายชายจบความรักกับบีน้ำทิพย์จงรัชตวิบูลย์ในเดือนเมษายน 2554 ก่อนที่ 2 เดือนต่อมา เคลลี่จะมีข่าวควงนางเอกก้านยาว กรีนอัษฎาพรไปไหว้พระ ซึ่งทั้งคู่ก็ออกมายอมรับว่าไปด้วยกันจริง แต่สถานะยังเป็นแค่พี่น้อง จากนั้นในช่วงเดือนสิงหาคม เคลลี่เปิดใจถึงกรีนว่า ผมก็มีความรู้สึกที่ดีต่อเขา น้องกรีนเป็นคนที่น่ารัก แต่เรื่องคบกันต้องเป็นเรื่องของเวลา ผมยังไม่ได้คุยกับน้องเลย ที่สำคัญที่สุดต้องไปคุยกับคุณพ่อคุณแม่ของเขา เราต้องให้เกียรติผู้ใหญ่เขาด้วย คุยกับน้องแค่2คนไม่ได้ น้องยังเป็นเด็กอยู่ และยังเรียนอยู่ด้วย หลังจากนั้นความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็ราบรื่นดี ฝ่ายชายพาน้องกรีนไปเจอคุณแม่ที่เชียงใหม่ แต่ด้วยความที่ทั้งคู่อายุห่างกันถึง 20 ปี ทำให้เกิดช่องว่างระหว่างวัย ถึงขนาดเคลลี่เคยออกมาเปยว่ากรีนชอบงอน ซึ่งสาวเจ้าก็ตกปากรับคำว่าจะปรับตัวเองให้เป็นผู้ใหญ่ขึ้น ต่อมาพ่อกรีนเผยเคลลี่ไม่เคารพ ยื่นคำขาดให้มั่นก่อนแต่ง ซึ่งในตอนนั้นพ่อของสาวกรีนได้ให้สัมภาษณ์ว่า ผมก็บอกว่าอย่างนี้ ถ้าให้ดีที่สุดก็คือคุณพาผู้ใหญ่มาแล้วคุณมามั่นหมายลูกสาวผมไว้ก่อน สินสอดทองมั่นเท่าไหร่ก็ว่ากันมา แล้วลูกสาวผมเรียนจบเมื่อไหร่ เขาก็ค่อยแต่งงานกัน พอผมพูดอย่างนี้ไป เห็นสีหน้าเขารู้เลยว่าหน้าเขาถอดสีเลย หน้าเขาซีด แล้วเขาก็เอ่ยปาก ป๋าอย่าพึ่งเลย ยังไม่ถึงเวลา พอน้องกีเรียนหนังสืออยู่ ยังไม่ถึงเวลา ผมก็เลยบอกมั่นหมายกันก่อน มันยังไม่ได้แต่งงาน เขาบอกเขายังไม่พร้อม หลังจากนั้นแล้วที่คุยกับเคลลี่ว่าให้ฟังกติกานี้ไว้ เขาก็บอกว่าเขาขอนับหนึ่งใหม่ เขาขอเวลาพิสูจน์ตัวเอง ผมก็ว่าโอเค ในเมื่อคุณก็เป็นผู้ใหญ่คนหนึ่ง ที่กล้าคุกเข่ามาขอโทษขออภัย ผมก็ให้อภัยได้อยู่แล้ว แต่คุณต้องจำไว้นะ คำพูดของคุณพูดว่าอย่างไรไว้ คุณต้องจำไว้นะคุณเคลลี่ เราก็ต้องใช้เวลาพิสูจน์ตัวเขาด้วย และก็พิสูจน์ครอบครัวเราด้วย แต่อยู่ๆโดยไม่ให้ใครตั้งหลัก มีนาคม 58 กรีนก็ได้ออกมายอมรับว่าเลิกแล้วค่ะ ห่างกันมาได้สักพัก พร้อมย้ำว่าเอาจริงๆเลยนะ กรีนยังไม่เคยบอกกับใครว่าเราเป็นแฟนกัน หรือบอกสถานะชัดเจนอย่างนั้นอยู่แล้ว ปกติเวลาให้สัมภาษณ์ เราก็บอกแค่ว่าศึกษาดูกันไป ตอนนี้เราก็แค่ถอยมาดูเรื่องของตัวเองมากขึ้น ให้อิสระกับตัวเองมากกว่าแค่นั้นเอง